กรณีโครงการ The Best สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ คาดว่าเป็นความผิดพลาดของผู้รับเหมานำโฟมก่อสร้างไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะคะ ประเด็นนี้ก็ยังต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เรื่องของโครงสร้างเรื่องของบ้านกับที่เกิดขึ้นกับบริษัทขนาดใหญ่แล้วจริงๆแล้วคนที่ค้นพบเนี่ยเป็นลูกค้าเองไปค้นพบนะคะ มันหลังจากการตรวจมอบงานไปแล้วมันเป็นช่วงที่เขาเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นแล้วนะคะ มาดูเรื่องของอันตรายจากสารพิษใกล้ตัวเรากันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราอาจจะต้องเจอกับอันตรายจากสารพิษต่างๆ โดยไม่รู้ตัวค่ะ สู้กับภัยวันนี้นะคะ เราจะมีสารพิษต่างๆ ที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมมาก แล้วก็อยากเตือนให้ระมัดระวังกันค่ะ เพราะพวกนี้อยู่ใกล้ตัวมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากสารพิษสารเคมีที่บางคนบอกว่าอ๋อต้องเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นหรือเปล่ามองไปในเรื่องไกลตัวแต่ใกล้ๆตัวนะคะ เรามีสีสารที่อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวไปกับด้วยกับกับเราด้วยนะคะ สารชนิดแรกค่ะ ฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ฟอร์มาลดีไฮด์คืออะไร ฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ เป็นสารพิษชนิดดมแล้วได้กลิ่นนะคะ ก็ลักษณะของกลิ่นเนี่ยคือมันจะมีกลิ่นฉุน แล้วก็จะเป็นสารที่อยู่ในของใช้ในบ้านของใช้ใกล้ๆตัวค่ะ โดยจะแฝงตัวอยู่ตาม สารสารนี้นะคะจะแฝงตัวอยู่ตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ สารชนิดนี้เป็นแก๊สไม่มีสีแต่มีกลิ่นฉุน เป็นสารประกอบของฟอร์มาลีนที่ใช้ฉีดและดองศพ ถ้ามีสารชนิดนี้นะคะ สังเกตได้ง่ายๆ คือเราจะรู้สึกแสบตา มึนหัว แล้วก็หายใจอึดอัดค่ะ ภายในบ้านนะคะจะพบฟอร์มาลดีไฮด์ได้ในเฟอร์นิเจอร์ที่มีส่วนประกอบของไม้อัด เพราะว่าแล้วก็สารต้านเชื้อราในกาวลาเท็กซ์ที่ใช้ประกอบเครื่องเรือน และก็เคลือบไม้ พรมปูพื้น สีทาบ้าน วอลเปเปอร์ ผ้าม่าน ผ้าปูที่นอน ผ้าหุ้มเบาะโซฟา และเสื้อผ้าประเภทยับยาก ฟอร์มาลดีไฮด์ทั้งหมดนี้ค่ะ ล้วนเป็นสารก่อมะเร็ง ซึ่งคนในบ้านเสี่ยงมากเมื่อจะสัมผัสไปนะคะ เรียกว่าเป็นสารที่แฝงตัวอยู่ในบ้านเราอย่างเงียบเชียบเลยค่ะ อันดับที่สองนะคะ เรื่องของน้ำยาทำความสะอาดค่ะ น้ำยาทำความสะอาดเครื่องครัวบางชนิดมีโซดาไฟ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่มีฤทธิ์กัดกร่อนเนื้อเยื่อ เป็นพิษต่อร่างกายค่ะ ต่อมาคือสารเคมีที่ใช้ในการขจัดสิ่งอุดตันในท่อน้ำทิ้ง มักเป็นสารอันตรายที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง รวมทั้งยังต้องหลีกเลี่ยงการสูดดมกลิ่นเหล่านี้ค่ะ เพราะว่ามีอันตรายรุนแรง นอกจากนี้ยังมีน้ำยาทำความสะอาดพื้นบ้าน ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ บ้านบ้านไหนก็ต้องมีน้ำยาทำความสะอาดเหล่านี้แหละ ทุกคนอยากให้พื้นห้องน้ำตัวเองขาวใสไร้เชื้อรานะคะ ก็ต้องใช้น้ำยาเหล่านี้ แต่ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นนะคะ ก็จะมีสารกลุ่มอัลคิลฟีนอล อีท็อกไซเลตค่ะ ที่มีรายงานความเป็นพิษแบบเฉียบพลันของสาร เอ็น พี อี นะคะ หากทานเข้าไปสูดดม หรือสัมผัสในปริมาณที่มีความเข้มข้นสูง จะทำให้เกิดการระคายเคืองเยื่อบุทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร ตา และผิวหนังค่อนข้างรุนแรงค่ะ ต่อไปนะคะอันดับที่สามแม่อันนี้ใครๆก็ชอบ ใครๆก็ชอบเรื่องของกลิ่นหอมความหอมต่างๆนะคะ ทั้งสบู่เอยสบู่ทุกคนก็อยากใช้สบู่ที่มีกลิ่นหอมให้ตัวเราหอมเนาะรวมไปถึงเรื่องของ ก้อนดับกลิ่นต่างๆที่ส่งความหอมภายในบ้านของคุณ รวมไปถึงภายในตู้เสื้อผ้านะคะ เหล่านี้ค่ะก็ต้องเลือกใช้เพราะว่าเขาก็ซ่อนแอบซ่อนอันตรายไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในบ้านค่ะอาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้สิ่งต่างๆหอม เหมือนว่าเสกได้เหมือนเนรมิตขึ้นมาเลยนะคะ แต่เจ้าความหอมนี้ค่ะก็มีอันตรายที่แฝงอยู่นะคะ เพราะว่าสบู่เหลวกลิ่นต่างๆ ใครจะรู้คะว่าภายใต้ความหอมละมุนนั้นจะเด็บ จะเต็มไปด้วยสารเคมีสังเคราะห์ค่ะ ที่ผสมลงไปจนกลายเป็นสบู่เหลวเทียม ซึ่งสามารถก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวแพ้ง่าย จนถึงขั้นเสี่ยงต่อมะเร็งในระยะยาวนะคะ แล้วก็ไม่รู้บ้านเราเนี่ยยังคงมีการใช้สาร เอส แอล เอส หรือว่าโซเดียมลอริซัลเฟตหรือว่า พี อี จี อยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มเตือนกันแล้วค่ะ ต่อไปนะคะคือผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นในห้องน้ำค่ะ เมื่อสูดเข้าไปเนี่ยอันตรายอย่างแน่นอนที่มากกว่านั้นนะคะ คือหากสัมผัสสารเหล่านี้บ่อยครั้งทำให้เกิดอาการคันและระคายเคืองต่อผิวหนัง เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน รวมทั้งยังเป็นสารก่อมะเร็งค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีความเสี่ยงจากน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักแห้ง อโรมาเทอราปี ซึ่งบางคนอาจแพ้ค่ะ ถ้าหากเราใช้แล้วนะคะ เราก็ต้องรู้จักสังเกต เลี่ยงใช้ผลิตภัณฑ์ที่แพ้ก่อนที่จะเกิดการสะสมของสารพิษในระยะยาวค่ะ สุดท้ายนะคะ อันตรายจากเรื่องใกล้ตัวค่ะ เป็นอันตรายจากเทคโนโลยีนะคะ เช่นโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ไมโครเวฟ โทรศัพท์มือถือค่ะ นับเป็นเทคโนโลยีที่มีอันตรายปะปนอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่ามีทั้งสารตะกั่ว ปรอท แคดเมียม สารพิษนานาชนิดเหล่านี้ค่ะ จะถูกปล่อยออกมาปะปนในอากาศโดยที่วัสดุสังเคราะห์และเครื่องใช้ไฟฟ้าจะปล่อยสารเคมีหรือว่าไอระเหยที่เป็นพิษนับร้อยชนิดสู่อากาศ ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ตามมาค่ะ เช่นภูมิแพ้หอบหืดระคายเคืองไซนัส อ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ บางครั้งอาจจะมีการปวดต้นคอปวดศีรษะเป็นต้นนะคะ เวลาใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ อย่างโทรศัพท์มือถือเองนะคะ เราก็ไม่ควรชาร์จทิ้งไว้ชาร์จนานๆไว้ หรือว่าไม่ควรชาร์จไปคุยโทรศัพท์ไปเล่นคุยไปนะคะ เพราะว่าวิธีการทำเหล่านี้แหละอาจจะทำให้เกิดกรณีของมือถือแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยแหละค่ะลุกไหม้เป็นไฟแล้วเกิดการระเบิดขึ้นมาได้ตามที่เราเห็นตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยๆนะคะ อันตรายใกล้ตัวที่เราต้องระวังค่ะ มาที่เรื่องดีๆสำหรับผู้พิการกันบ้างนะคะเร็วๆนี้ค่ะกรุงเทพมหานครจะมีการเพิ่มปริมาณแท็กซี่สำหรับผู้พิการนะคะ โดยทางคุณวสันต์มีวงที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะก็บอกว่านโยบายการเพิ่มจำนวนแท็กซี่สำหรับคนพิการนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะโดยขณะนี้นะคะทางบริษัทกรุงเทพธนาคมหรือ เค ที ค่ะก็อยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางที่เหมาะสมเพื่อเพิ่มจำนวนรถจากเดิมค่ะที่มีแท็กซี่สำหรับผู้พิการอยู่แล้ว สิบ คัน จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย คัน ให้เพียงพอกับการบริการในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีคนพิการมากกว่า หกหมื่น คนค่ะ โดยจะดำเนินการแล้วเสร็จและให้เปิดใช้บริการได้ภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ในอนาคตนี้ค่ะกรุงเทพมหานครจะมีการดำเนินการจัดทำโครงการบริการทางสังคมกับบริษัทเอกชน โดยให้บริษัทเอกชนเข้ามาลงทุนเพื่อเพิ่มจำนวนรถให้มากขึ้น โดยอาจมีข้อแลกเปลี่ยนคือการให้บริษัทเอกชนติดป้ายประชาสัมพันธ์บนรถได้ค่ะสำหรับรถที่จะให้บริการผู้พิการนะคะจะเป็นลักษณะรถตู้ค่ะโดยผู้โดยสารที่ใช้รถเข็นสามารถขึ้นลงได้ทางด้านหลังรถ มีลิฟต์ยกรถขึ้นลงอัตโนมัติค่ะ รถแท็กซี่สำหรับผู้พิการ สามารถให้บริการผู้โดยสารที่นั่งรถเข็นได้หนึ่งคัน พร้อมผู้ติดตามอีกหนึ่งคนค่ะ ทั้งนี้นะคะการเรียกใช้รถแท็กซี่คนพิการ สามารถโทรไปเรียกได้ที่ call center หนึ่งห้าห้าห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็คิดค่าบริการนะคะ เหมือนแท็กซี่ปกติทั่วไปเลย คือเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อไปก็คิดราคาขึ้นตามระยะทางนะคะ มากันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ประเทศไทยบ้างค่ะ บางพื้นที่นะคะก็ตอนนี้มีฝนตกก็ทำให้มีน้ำในเขื่อนมากขึ้น แต่ไม่ใช่ที่กาฬสินธุ์ที่เขื่อนลำปาวค่ะ โดยเขื่อนลำปาวนะคะขณะนี้สถานการณ์และก็ปริมาณน้ำนั้นยังคงมีน้อยอยู่หลังจากฝนไม่ตกตามที่คาดกันไว้ค่ะ แต่ว่าก็ยังพร่องน้ำเพื่อให้เกษตรกรนั้นได้ใช้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ จากการติดตามสถานการณ์น้ำที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์พบว่าในปีนี้ค่ะ สถานการณ์ความแห้งแล้งยังส่อเค้ารุนแรง สาเหตุจากฝนที่ตกลงมาไม่ได้เติมเต็มเขื่อนให้มีน้ำอย่างเพียงพอ ล่าสุดยังคงมีปริมาณน้ำใช้การได้เพียง หกร้อยหกสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเพียงร้อยละ สามสิบสามจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นค่ะ โดยทางคุณปิยะปัญญาผู้ขวัญเมือง ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่าปริมาณน้ำในขณะนี้นะคะก็ถือว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เองยังคงเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตขาดน้ำที่รุนแรงกว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่าปริมาณฝนสะสมเฉลี่ยระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนค่ะ ปกติแล้วนะคะจะมีฝนเฉลี่ยถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดแปดหก ล้านมิลลิเมตร แต่ขณะนี้ค่ะมีฝนสะสมเพียง ห้าร้อยเก้ ก้าจุดเก้าห้า ล้านมิลลิเมตรนะคะซึ่งปริมาณฝนหายไปเกือบ เก้าร้อย ล้านมิลลิเมตรเลยค่ะดังนั้นนะคะถ้าเดือนกันยายนเดือนนี้เนี่ยฝนยังไม่ตกอีกก็จะทำให้ประชาชนเสี่ยงที่จะประสบกับความแห้งแล้งที่รุนแรงค่ะระยะนี้นะคะทางเขื่อนลำปาวเองก็เร่งเพิ่มปริมาณการส่งออกน้ำลงไปยังพื้นที่เกษตรกรอย่างเต็มที่ค่ะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรทำการเพาะปลูกข้าวทำการประมงบนเนื้อที่กว่า สามแสน ไร่แล้วก็จะส่งน้ำถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะใช้น้ำกว่า สองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเขื่อนลำปาวก็ห่วงว่าหากไม่มีมรสุมฝนตกในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะประสบภัยกับความแห้งแล้งที่รุนแรงหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะตอนนี้นะคะก็จะยังฝากเตือนไปยังเกษตรกรที่ใช้น้ำจากเขื่อนลำปาวค่ะในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะให้ใช้น้ำกันอย่างระมัดระวังค่ะ ไปติดตามสถานการณ์กันที่ต่างประเทศนะคะที่ญี่ปุ่นค่ะเกิดพายุทอร์นาโดนะคะถล่มชานกรุงโตเกียวค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศนะคะก็รายงานว่าเกิดพายุทอร์นาโดลูกใหญ่ก่อตัวเข้าถล่มจังหวัดไซตามะทางภาคตะวันออกของญี่ปุ่นค่ะซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงโตเกียวนะคะที่แปลกก็คือปกติแล้วญี่ปุ่นเนี่ย จะไม่เกิดทอร์นาโดลักษณะนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ญี่ปุ่นเองซึ่งทำให้หลายคนสงสัยแล้วก็เกิดคำถามกับปรากฏการณ์พายุทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงหกสิบสามคนมีบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายค่ะแต่ว่าก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะเป็นความเสียหายที่รุนแรงแล้วก็ขยายเป็นวงกว้างนะคะพายุทอร์นาโดลูกใหญ่นี้ทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่เสาไฟฟ้าถึงกับหักโค่นลงมาหลังคาบ้านเรือนถูกพัดปลิวกระแทกกับอาคารต่างๆรถยนต์จำนวนมากพังเสียหายค่ะมีรายงานว่ามีอาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหาย แปดสิบสาม หลังและมีบ้านที่ถูกพายุถล่มถึงขั้นพังย่อยยับทั้งหลังอยู่ หก หลังคาเรือนด้วยกันค่ะ โดยรายงานนะคะบอกว่าพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดคือเมืองโคชิกายะ ในจังหวัดไซตามะค่ะซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงโตเกียวหลังจากที่ถูกพายุพัดถล่มเข้าเมื่อวานนะคะเวลา ประมาณบ่ายสองค่ะตามเวลาท้องถิ่นนะคะนอกจากนี้ค่ะพายุยังพัดถล่มเข้าเมืองโนดะในจังหวัดชิบะซึ่งอยู่จุดใกล้เคียงนะคะโดยชาวบ้านโดยพายุนี้ค่ะยังทำให้ประชาชนราว สามหมื่น คนในจังหวัดไซตามะชิบะและอิบารากิไม่มีไฟฟ้าใช้อีกด้วยค่ะ ก่อนที่จะพักโฆษณากันไปนะคะนี่ต้องมาเตือนภัยกับคนที่ใช้ Instagram แล้วล่ะค่ะตอนนี้ Instagram ก็กระจายไปทุกคนใครที่มีสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ก็จะชอบอัพรูปนะคะอัปโหลดรูปขึ้นสู่โลกรูปขึ้นสู่โลกโซเชียลมีเดียค่ะแล้วก็มีการแชร์กันแต่ว่า มีข้อดีแล้วก็มีภัยที่ตามมาที่ต้องระมัดระวังกันนะคะมีบทความพิเศษค่ะจากนายคาลาอากริกาโอนักวิเคราะห์ภัยคุกคามศูนย์วิจัยเทรนด์แลบบริษัทเทรนด์ไมโดเทรนด์ไมโครค่ะก็ระบุว่า Instagram นะคะแอปพลิเคชันแชร์รูปภาพที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเว็บไซต์เครือข่ายสังคมล่าสุดที่เป็นเป้าหมายของการหลอกลวงที่เรียกว่า Survey Scams นะคะ อย่างที่เคยพบบน Facebook และ Twitter เพราะว่ามีการหลอกลวงค่ะ ให้ผู้ใช้ร่วมตอบแบบสอบถามนี้ จะทำให้ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลด Android Multiware เข้ามา ติดในอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนตัวนะคะ ซึ่งนำภัยมาสู่โลกไซเบอร์ได้ค่ะ ปัจจุบันเองก็จะพบว่ามีผู้ติดตามที่สนใจอยาก follow เราใน Instagram นะคะ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติค่ะ แล้วก็แต่ว่าถ้า Account ของคุณเนี่ยตั้งเป็นค่า private ก็จะไม่สามารถเข้ามาติดตามหรือติดตามภาพกับเราได้นะคะ ขณะที่ตรวจสอบการร้องขอเหล่านี้ค่ะนักวิจัยระบบรักษาความปลอดภัยของ Trend Micro พบบางอย่างที่ผิดปกติ ในหลาย ๆ รายชื่อติดต่อก็ติดต่อเข้ามานะคะ จึงเข้าไปตรวจสอบหน้าเพจของ Instagram Account เหล่านั้น พบว่าพวกเขาเหล่านั้นโพสต์รูปที่มีข้อความว่า get free followers ค่ะโพสต์โพสต์นี้ก็ทำให้เรานึกถึงแอปพลิเคชันอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ คือ Pinterest ที่เคยตรวจสอบพบว่ามีการหลอกลวงในรูปแบบรายการโปรโมชั่นฟรี และเทรนด์ที่ไมโครเคยบล็อกไปเมื่อเร็ว ๆ นี้ค่ะ ลักษณะของที่เป็นเรียกว่า scam นะคะ ตามภาษาคอมพิวเตอร์ที่มาติดตามเราแล้วอาจจะเป็นอันตรายกับเราได้เนี่ยเขามักใช้ชื่อซ้ำๆกัน เช่น เทานาเทานาหรือว่าคอนเซตตาคอนเซตตานะคะ หรือกับหลังจากมีการตรวจสอบค่ะรูปภาพกับ Get Free Follower ไปแล้วนะคะเขาพอเมื่อคลิกเราเข้าไปเนี่ยก็จะไปสู่หน้าเว็บที่มีแอปพลิเคชัน Get Follower ซึ่งตรวจสอบพบว่าเป็น malware ค่ะ ที่จะหลอกให้ผู้ใช้เปิดหน้าเว็บที่เป็นอันตราย หรือส่ง เอส เอ็ม เอส จากอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ซึ่งบริษัท Trend Micro สามารถปกป้องผู้ใช้จากภัยคุกคามนี้คุกคามนี้นะคะ โดยการปิดกั้น ยู อาร์ แอล ที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ ปัญหาอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เหล่านี้นะคะที่เกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องเตือนไปยังผู้ใช้แหละค่ะ ต้องใช้เทคโนโลยีด้วยความระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามข่าวสารกันต่อกับสู้กับภัยค่ะ